สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงบริเวณของวัดเทียนหัวนะครับ ซึ่งเป็นวัดสไตล์แบบจีนครับที่ตั้งอยู่ในเมืองกัวลาตรังกานู รัฐตรังกานูของประเทศมาเลเซียครับ ตรงที่ผมมายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณทางเข้าด้านหน้าครับ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นตัวอักษรภาษาจีนแล้วก็จะเป็น บริเวณซุ้มประตูทางเข้านะครับเนี่ยครับด้านบนจะมีมังกรอยู่นะครับ มังกรนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์ ในตำนานนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์ที่พวก บรรดาชาวจีนเนี่ยจะให้ความนับถือกันอย่างมากครับ ถือว่าเป็น เหมือนดั้งเทพเจ้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณด้านในของวัดเทียนหัวนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เมืองกัวลาตรังกานูนะครับ สำหรับประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่มีการผสมผสาน หลากหลายเชื้อชาตินะครับ3เชื้อชาติใหญ่ๆในมาเลเซียเนี่ยก็จะมี เป็นพวกกลุ่มชาวมาลายูนะครับ ก็ที่พวกนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคนเชื้อชาติจีนเนี่ยแหละครับที่อพยพข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มก็จะเป็นทางกลุ่มของอินเดียนะครับ ที่มาจากอินเดียทางตอนใต้นะครับ นี่ก็คือจุดบริเวณทางเข้าไปด้านในของวัดเทียนหัวนะครับ ชื่อเนี่ยจะเหมือนกับวัดเทียนหัวที่กัวลาลัมเปอร์ครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของมาเลเซียครับ แต่จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่รัฐ ตรังกานูครับก็ที่อยู่เมืองกัวลาตรังกานูนะครับ เนี่ยบริเวณทางเข้าด้านภายในครับสังเกตนะว่าจะมี ภาพฉากหลังเนี่ยเป็นรูปเสือนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าตรงกับช่วงปีเสือหรือว่าปีขานนะครับ แล้วก็สังเกตครับว่า บรรยากาศของภายในวัดจีนแบบนี้เนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ สีแดงตามความเชื่อของชาวจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีแห่งความมงคลเป็นสีแห่งความโชคดีนะครับ พวกบรรดาหนุ่มสาวนะเวลาจะแต่งงานกันเนี่ยก็จะใช้ธีมเป็นสีแดงเป็นหลักนะฮะ นี่ก็คือบริเวณทางเข้าด้านภายในครับเนี่ยครับ ก็จะมีรูปภาพ ของนักรบในสมัยอดีต ตรงนี้นี่น่าจะเป็นกวนอูนะครับเนี่ยครับเครายาวเป็นบุรุษเครางามแล้วก็ ใบหน้าเนี่ยสีแดงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครจาก เรื่องสามก๊กนะครับ จุดบริเวณด้านภายใน ของศาลเจ้านะครับที่วัดเทียนหัว ตรงนี้นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเวลาเปิดปิดนะครับ อ๋อมีแค่1 ชั่วโมงไม่น่าใช่เวลาเปิดปิดนะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกันครับเป็นภาษาจีนครับแต่ด้านล่างเนี่ยเขียนช่วงเวลาไว้ครับก็คือ6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มนะครับแล้วก็บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมง ก็เมื่อกี้นี่เขาบอกให้ถอดรองเท้านะครับมา ลืมไปนะครับ บริเวณด้านภายในนะครับ ถูกประดับตกแต่งด้วยสีแดงครับแล้วก็ตัวอักษรภาษาจีนนะครับ กลุ่มชาวจีนที่อาศัยอยู่ใน Malaysia เนี่ยก็เขาว่ากันว่าจะเป็นเชื้อชาติที่เป็นผู้นำในทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องธุรกิจต่างๆนะครับเพราะว่า กลุ่มคนเชื้อสายมาลายูนะครับหรือว่าพวกที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยมักจะทำงานในส่วนของภาครัฐหรือว่ารับราชการเป็นหลัก นะครับ บริเวณจุดของศาลเจ้านะครับ ก็วัดแห่งนี้เนี่ย ถูกสร้างตามความเชื่อของลัทธิเต๋านะครับ ลักษณะ การตกแต่งการประดับนี่สไตล์จีนแบบแท้ๆครับ แล้วก็มีสีแดงเนี่ยเป็น ส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับ ก็ลักษณะเนี่ยผมว่าจะไม่ต่างจากเมืองไทยเท่าไหร่นะครับพวกศาลเจ้าจีนหรือว่าวัดจีนแบบนี้เนี่ย ก็จะถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงล้วนๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมยัง ส่วนบริเวณอื่นๆกันบ้างครับ ก็เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยวัดเทียนหัวที่เมืองกัวลาตรังกานูแห่งนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำด้วยนะครับบริเวณจุด ของด้านนอกนะครับที่จะตั้งติดอยู่กับริมแม่น้ำ นะครับเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศตรงบริเวณริมแม่น้ำกันครับ นะครับด้านหน้าตรงนี้ครับ ก็จะมีเป็นรูปปั้นของพวกปีนักษัตรต่างๆนะครับ แล้วก็สัตว์ตัวแทนของปีนักษัตรเนี่ยไล่มาเลยครับ ตรงนี้นี่จะเป็นปีชวดก็คือหนูนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ ฉลูขานเถาะนะครับ ยาวมาเรื่อยๆจนถึงปีนักษัตรสุดท้ายก็คือปีกุล หรือว่าปีหมูตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูปลิงนะครับ ลิงนี่ก็อยู่ในนักษัตรของปีวอกนะครับรูปแพะนี่ก็ปีมะแมนะครับ รูปม้าปีมะเมียนะครับ รูปงูเล็กนะครับ ก็จะเป็นมะเสงนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นพวกพญานาคของไทยเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นพญานาค ส่วนของจีนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับมังกรนะครับ ก็คือปีมะโรง แล้วก็ปีเถาะ ส่วนปีนี้ก็คือปีเสือนะครับ หรือว่าปีขานนะครับ เนี่ยก็เป็น รูปปั้นแกะสลักหินอ่อนนะครับ มี ทั้งสิ้นอยู่ทั้งหมด 12 รูปปั้นนะครับ นะครับผมก็จะ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับของศาลเจ้าแห่งนี้ครับ จริงๆเนี่ยเขามีจุดบริเวณด้านชั้นบนด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะปิดอยู่นะครับ สามารถชมได้แค่บริเวณจุด ตรงชั้นล่างด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของ เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับเนี่ยครับ ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ มีความสวยงามเป็นรูปปั้นแกะสลักหินอ่อนเช่นเดียวกัน นะครับ ตอนนี้นี่บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยนะครับสำหรับ บริเวณริมแม่น้ำในเมืองกัวลาตรังกานูครับ น่ามองเห็นเครื่องบินด้วยนะครับ คือที่เมืองกัวลาตรังกานูเนี่ยก็มีสนามบิน นะครับ ก็เป็นสนามบินในประเทศครับ จะเดินทางไปกัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็สามารถ มาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินเมืองกัวลาตรังกานูแห่งนี้ได้นะครับ ส่วนจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณของท่าเรือนะครับ ก็จะมีเรือจอดอยู่ประมาณ 2-3 ลำ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ ก่อนเที่ยงครับ ประมาณ 11:52 น.นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของวัดเทียนหัวนะครับ ซึ่งเป็นวัดจีนนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองกัวลาตรังกานูครับ รัฐตรังกานูของประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ